L T Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของลาวและญี่ปุ่นให้ฟัง อ่า มีรายละเอียดจังไดมาฟังกันโลด ญี่ปุ่น ลาว เตรียมเปิดพรมแดนระหว่างกัน ทุ่มงบพัฒนาการศึกษาในลาว เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท ข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวจากสำนักข่าว เอ็น เอช เค นะครับเขาได้รายงานว่าญี่ปุ่นกับลาวเนี่ยกำลังเตรียมที่จะเปิดพรมแดนภายในเดือนกันยายนนี้นะครับเขามีวัตถุประสงค์ที่จะยกระดับการศึกษาในลาวเนี่ยแล้วก็พัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับลาวอ่าโดยเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนายโมเตกิโทชิมิสึซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้ามาหารือกับนายเสลิมชัยกรมสิทธิ์รัฐมนตรีต่างประเทศของลาวที่กรุงเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ได้ลงนามในสัญญาความร่วมมือระหว่างกันด้วยนะโดยประเทศญี่ปุ่นและลาวเนี่ยกำลังจะเตรียมเปิดพรมแดนละซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีถิ่นพำนับระยะยาวของทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวและญี่ปุ่นเนี่ยได้เดินทางไปมาหากันได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยญี่ปุ่นยังสนับสนุนงบประมาณอีกในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาในการอบรมมูลค่ากว่า ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์เนี่ยนะแล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนให้กับนักศึกษาลาวเนี่ยที่จะเข้าไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะแล้วก็พร้อมกับกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกันนะภายในพื้นที่แนวเศรษฐกิจตะวันออกแล้วก็ตะวันตกเนาะหรือว่าเป็น East West Economic Corridor นะเป็นที่น่ายินดีนะที่ประเทศลาวเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบหกประเทศนะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการเจรจาเพื่อเปิดพรมแดนให้เข้ามาได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าประเทศลาวเนี่ยมีผู้ติดโควิดน้อยนะแค่ ยี่สิบสอง รายเองจากรายงานที่ประเทศญี่ปุ่นเขาได้รับมานะอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนลาวและคนญี่ปุ่นที่จะมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเนาะเศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นครับ
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย